อะไร <laughs> ไม่มีน้ำ <laughs> สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับทางช่องนะครับ ผมปานฝันแฟมิลี่นะครับ ผมก็กราบสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นพ่อควานก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปนะครับ น่าจะยาวนานนะครับ วันนี้ก็มาลงคลิปนะครับ เป็น วันแรกนะครับ ผมที่พาแม่หญิงนะครับมาหาเด็กอ้วนนะครับ ผมมาหาลูกสาวนะครับ น้องปันขวัญนะครับ วันนี้มาถึงก็นี่ครับผมแม่แม่ FC ดูเลยนะครับ ผมนี่ <laughs> ไม่ได้คิดแม่หญิงมาถึงก็นี่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะหาเต้าไล่เลยนะครับ อันที่จริงแล้วไม่มีน้ำนะครับ <laughs> น้ำน่าจะหมดแล้ว ดูเด็กอ้วนเรานะครับ ผม นาโตเป็นสาวแล้วยังหาเต้าอีกนะครับ ผม ดี ดู มีน้ำไหมนี่ เอ๊ะ มีน้ำไหมนี่ ดู <laughs> โอ้ อ้าวไหน มีน้ำไหม <laughs> ไม่มีน้ำ อ้าวไม่มีน้ำโอ้ยังจะกินอีก นี่ครับ เป็นปานของน้องนะครับ ผมนี่ชัดเจน นะครับ นี่ <laughs> ไม่มีน้ำนะครับ โอ้ แม่หญิงก็ให้กิน โอ้ บางเชือกนี่ก็จะไม่ให้กินนะครับ ผมบางเชือกนี่ก็ แม่หญิงให้กิน <laughs> เพราะว่าไม่มีน้ำ มีน้ำหรือไม่มีน้ำแต่อ้วนกินนะครับ ผม ดู <laughs> กี่เดือนแล้วนี่ กี่เดือนแล้วไม่ได้กิน โอ้มาถึงเอาเลยนะครับ ผมแม่ซีดูครับ แม่หญิงก็เปิดขาให้กินเลย ดู โอ้ยถามแม่หญิงแม่หญิงไปไหนมาอ้วนไม่เห็นเลย อ้วนคิดถึง เนี่ย <laughs> ไม่ออกเลยนะครับ ผมแม่ซีดูครับ โอ้ ตั้งใจเลย ตั้งใจจะกินเลย รอวันนี้มานานเด็กอ้วนบอกว่ารอเมื่อไหร่แม่หญิงจะมาเนาะจะได้ กินนมสักที แต่นมไม่น้ำไม่มีนะครับผม เอาควานลองจับดูแล้วนะครับ ไม่ออก หรือฝั่งนี้ออกไม่รู้นะครับผม <coughs> แม่หญิงมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมนะครับ มาตอนวันศุกร์อันนี้เป็นวันเสาร์เนาะนะครับ ก็มาตอนเย็นนะครับ ก็ มาถึงก็อ้วนก็หาเต้านมเลยนะครับผม <laughs> นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับผมที่พ่อควานได้ถ่ายให้ดูนะครับ เด็กอ้วนเรานะครับ ดูโตเป็นสาวแล้วยังจะกินนมอีกนะครับ ดู <laughs> ดูดูดูเอาเอาเอา เอา เอาดูดูดูกอดแม่หญิงอ๋อแม่หญิงอ๋อแม่หญิง เอาแม่หญิงไปไหนมาแม่หญิงไปไหนมา โอ้ย <laughs> เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว <laughs> ดูครับ ดู ดูครับผมแม่ FC ดูเด็กอ้วนโอ้ยกินไม่ได้ยังจะ โอ้โหยังขา หย่อนขาลงนะครับผมเพื่อที่จะ หาเต้าเจอนะครับเพราะว่าสูงเกินโอ้ยดู ดูอ่ะไปแล้ว เอา ไปไหนครับ <coughs> ไปไหนโอ้โอ้ไปแย่งแม่หญิง เอาแม่หญิงให้ด้วยเออแม่หญิงแบ่งด้วยแบ่งหญิง แม่หญิง แบ่งอ้วนด้วยอ้าวไม่เอา เอาไม่เอา ดูครับผม นี่ นึกว่าจะลืม เต้านมแล้วไม่ลืมนะครับผม โอ้ย ขนาดเกือบ3 เดือนนะครับผม MFC <laughs> เกือบ3 เดือนยังไม่ลืมอีก ยังอยากจะกินอีกนะครับนู่นนู่นนู่นเอาฝั่งนู่นอีกเอาเอา เอาเอา เอา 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 เอาโอ้ถูขอถูแม่หญิงหน่อยแม่หญิงอย่าเพิ่งไปขอถูหน่อย เออเอาถูทั้งสองคนสองเชือกเลยเอา <coughs> อ้าว เอาจะหาเต้าอีกจะหาเต้าอีก <laughs> เต้าฝั่งนี้ แม่หญิง <laughs> โอ้ย แม่หญิงก็ให้กินอีกนู่นนะครับผมฝั่งนู้นไม่พอมาหาฝั่งนี้อีกเอา เอา เอา เนอะกอดแม่หญิงหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยเออหอมแม่หญิงหน่อยเออ หอมแม่หญิงหน่อย โอ้ยโอ้ยแม่หญิงไม่ให้แม่หญิงไม่ให้ เออ ไปนู่นเลย <laughs> แม่หญิงไม่ให้ อ้วนแม่หญิงไม่ให้กิน โอ้ให้กินละเอาถู ถูก่อน น้ำนมไม่ออกใช่ไหมถูก่อนถูให้ออก <laughs> อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปเด็กอ้วนนะครับ ผมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ครอบครัวน้องปานขวัญด้วยนะครับ <laughs> โอ้โอ้ดีใจดีใจแม่หญิงมาอยู่ด้วยโอ้เอาเอาเอา ดูดู เอาแม่หญิงจะไปไหนแม่หญิงจะไปแล้วนู่นนู่นนู่นอ้วน